สวัสดีค่ะสาวๆ การมีแฟนฝรั่งนะคะ หลายๆ คนอาจจะมองว่ามันเป็น ภาพความรักความสัมพันธ์ที่สวยงามนะคะ หลายๆ คนที่อาจจะมองเห็นเพียงแค่ไฮไลท์ของชีวิตมาดามหลายๆ คนนะคะ ก็อยากจะมีอยากจะได้อยากจะมีอย่างเขาบ้างนะคะ แต่สิ่งสำคัญที่โค้ชโฟอยากจะฝากให้คิดนะคะว่าการที่เรานะคะ ถามความต้องการของตัวเอง แล้วก็วางแผนชีวิตก่อนที่เราคิดจะมีแฟนฝรั่ง อันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านะคะ เพราะว่าการได้แฟนต่างชาติอย่างที่คิดอย่างที่ฝันบางทีบางครั้งชีวิต step ที่ 2 หลังจากที่แต่งงานไปแล้วหลายๆ คนนะคะ ผิดหวัง ความหวังที่เราเคยหวังไว้ว่าชีวิตจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จะสวยงามเหมือนอย่างที่เราเคยเห็นมาบางทีบางครั้งมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราอยากจะมีแฟนฝรั่งอยากจะมีแฟนต่างชาติ แล้วก็อยากจะประสบความสำเร็จหลังจากการแต่งงานนะคะ อยากใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอก อย่างมีความสุขราบรื่นแล้วก็เจออุปสรรคน้อยที่สุด สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการวางแผนชีวิตนะคะ วางแผนชีวิตคิดให้รอบคอบ ตั้งคำถามกับตัวเองให้เยอะๆให้มากๆว่าเราอยากจะมีแฟนฝรั่งไปทำไม แล้วมีแฟนฝรั่งแล้วนะคะ หลังจากแต่งงานไปแล้วเราจะไปทำอะไร การใช้ชีวิต การเปลี่ยนแปลง การปรับตัว หลังจากการแต่งงานนั้นนะคะ เราเตรียมรับมือกับมันพร้อมไว้หรือยัง แล้วเตรียมรับกับความผิดหวัง ถ้าหากความรักและความหวังนั้นนะคะ มันไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดนะคะ เรามีวิธีการเตรียมตัวยังไง อันนี้สำคัญที่สุดนะคะ ที่อยากจะฝากไว้ให้คิดในวันนี้ค่ะ